ดีค่ะเพื่อนวันนี้นะคะเฟิร์นก็จะมา แรมรีวิวสกุชชี่นะคะ ที่เพื่อนที่โรงเรียนให้นะโอ๊ย วันนี้แบบมามืดนิดนึง นี่นะคะเป็นไม่ใช่ให้นะคะ คือเราแลกกันนะ สามชิ้นไอ้นี้เขาแถมมาให้นะ <coughs> นี่ค่ะ โอเค ชิ้นแรกนะคะ ก็เป็น ตัว ชื่ออะไรไม่รู้ใครรู้คอมเมนต์ด้านใต้นะ นี่นะคะ My Melody ค่ะ คิดออกแล้วมันคือ My Melody นี่นะคะก็เป็น My Melody ถ้ามีเสียงรบกวนคลิปนี้ก็ขออภัยจริงๆนะ นี่นะคะเป็น My Melody ค่ะ แป๊บนึงนะ มาแล้ว นี่นะคะก็มาแล้วค่ะ นี่นะคะก็เป็น My Melody ค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ ก็เป็นโดนัท Hello Kitty นะคะ ไม่มีแท็กหรือไม่มีโบเชลอะไรทั้งสิ้นนะ แข็งอยู่นะคะ แข็งกว่าของเฟิร์นตอนนี้เฟิร์นมีอยู่สองอันแล้ว แข็งมากเลยนะคะ อันนี้แบบ ที่เพื่อนให้มาคือแข็งนี่นะคะ ลายเส้นกล้องโฟกัสด้วย มองเห็นไหม นี่นะคะ โอเค ชิ้นต่อไปนะคะคือของแถมนะคะ เป็นแพนด้าบันโบแดงนะคะ นี่นะคะ ตำหนิก็ประมาณนี้ ก็สำหรับวันนี้เฟิร์นขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กดติดตามกันเยอะๆด้วยนะคะ ข้างล่างนี้เลย บ๊ายบายค่ะ บุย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 